ไม่ไม่ไม่พ่อจะเล่นคนเดียวอย่ามายุ่งกับพ่อนี่ของพ่อ
เขื่อนบางปะกง ที่อยู่ตรงด้านข้างวัดสมานฉะเชิงเทราเขื่อนขุนด่านเนี่ยใช้งบทั้งสิ้นเนี่ยถูกมากครับ 11,193 ล้านบาทเพราะว่าเคยจอดแล้ว มีคนตกลงไปเสียชีวิตครับ ที่นี่ทำการประมงได้ครับ แต่ชาวบ้านไม่หาปลา
แล้วเราก็มาถึงน้ำตก นางรองนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแทบไม่มีน้ำนะครับ ก็จะมีคนเล่นอยู่หย่อมๆหนึ่ง เอ๊บนั่นนั่นนั่น เอาไหมไปแข่งกันต่อหิน ไม่เพราะจะต่อหินเองไม่ต่อเรื่องของเองเพราะจะต่อหิน
ก็ได้
ไม่ไม่ไม่พ่อจะเล่นคนเดียวอย่ามายุ่งกับพ่อนี่ของพ่อ
Thinking about your love.